จัสติน บีเบอร์แจกมะเหงก ชกแฟนเพลงเลือดพุ่ง แฟนคลับของจัสติน บีเบอร์รายหนึ่ง ได้รับสิ่งที่น่าจดจำมากกว่าลายเซ็น หลังไล่ตามไอดอลของเขาใน BARCELONA จัสตินส่งแซนด์วิชมะเหงกให้กับแฟนคลับที่แสนจะดีใจที่ได้เจอ จนไม่สามารถเก็บมือไม้ไว้กับตัวได้ จัสตินได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ BARCELONA รถของเขาถูกรุมล้อมโดยแฟนๆที่มารอไอดอลในดวงใจ ในขณะที่พี่บีบนั่งอยู่ที่เบาะหลัง เปิดหน้าต่างรถล้อลม ชายชาวสเปนรายหนึ่งได้พยายามที่จะวิ่งคู่ไปกับรถ ก่อนจะยื่นมือไปควานหน้าอกพี่บีบจัสตินไม่ค่อยจะสบอารมณ์กับการถูกงม นักร้องดังรายเนี้ยก็เลยให้รางวัลแฟนเข้าที่ปากหนึ่งหมัด จนเลือดรักพุ่งกระฉูด ตกตะลึงพรึงเพริดปลอป๊อปสตาร์รายเนี้ยได้รับการฝึกมวยโดยแชมป์มวยฟลอยด์เมเวเตอร์จูเนียร์นะคะ แฟนคลับรายเนี้ยยังเป็นผู้เยาว์อยู่เลย ขณะนี้ก็เลยยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะฟ้องพี่บีฟหรือไม่ คุณล่ะคะ คิดว่าจัสตินทำเกินไปหรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ